me. Uh -huh. เป็นไปนะเอาขอเพมหน่อยสี่ด้านบนไอ้มันคุยไม่ได้โอ้หน่อยละเริ่มกเลิไปได้ข้าข้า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 ไม่เ้าเอ Apa punya Itu ada adalah udah lama, kamu ยังอีกคนนึงอ่ะาดียเธอเก็บตัวอลยเก็บตัวมอให้หน่อยดิ

เขาอยู่นี่ไม่เห็นนะ อยู่ไดอยไม่ไม่ตายีนะไม่ตาย अगा? अगा? अगा?